อยู่กับทีมงานไหนพี่น้องจำได้ไหมจำได้ไหม เนี่ยอยู่กับเจ้าฟันปีศาจฟันยาวๆเลยมันนึกว่าจะหลุดมันยังไม่หลุดนะ โอ้ ตักอุ้มแท้ลูกพี่ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง วันนี้พามาทัวร์กับเจ้าฮุนไดนะ ฮุนไดโซนนี้จะมีอยู่คันเดียว อยู่ทีมงานเจอีทเลย ฝนตกเพิ่งหยุดแกก็ไม่หยุดนะเนี่ยน้ำเต็มเลยเนี่ยแกกั้นน้ำไปกั้นน้ำไป อยู่กับ เจ้ามิตซู เจ้ามิตซูสองสี่ หก เอ็ม หกศูนย์มั้งคันนี้ ลูกพี่เชิด งานอะไรลูกพี่งานเหมาเหมาเตะหรือว่างานอะไร งานทอยปากบอนะ มีรถวิ่งอยู่สองคัน วิ่งใกล้ๆจ่อๆเอ้า มาเลยแกว่า เดี๋ยวพาเราไปดูที่เทนะไม่ไกลเด้อนู่น คานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปนู่น มันต้องถอยลงนะ เอาตรงไหนไปเทตรงไหนยังไม่รู้เลยพี่น้องเอาแค่ไหนยังไม่รู้เลยนะเดี๋ยวยังไม่ถามหน้างานเลย จวดๆนะลูกพี่ ฝนมันตกเลย เมื่อวานนี้เมื่อวานไม่มีน้ำเมื่อวานฝนตกมาเต็มน้ำเต็มเลย อ่ะมามาลูกพี่ลื่นๆลื่นๆจืดๆหน่อย อืม ที่มันแคบด้วย มันช้าหน่อย อืม มันเหมือนฟันจะหลุดแต่มันไม่หลุดนะ มันเทียบเท่ากับร้อยสี่สิบไหมพี่น้องหรือว่าใหญ่กว่าวะ ผมยังไม่ได้หาข้อมูลเลยนะเจ้าโคมาสุเจ้า นี่มันเทียบเท่ารุ่นไหนของ ชาวบ้านชาวม่องชาวช่องเขานี่ แต่ว่าร้อยสี่สิบมันก็ทุกทีมันจะใหญ่ตัวมันจะใหญ่กว่านะ ดินไม่ได้แข็งเลยลูกพี่ ก็จะมือหนักหลาย มันเปลืองน้ำมันดิ แกมือหนักนะเสียโอนะ หนักไม่หนักจัดเต็มเลยดิ อันนี้เป็นรถบริษัทเด้อ ไอ้ยังพี่พอแล้ววะเอาไง น้ำมันยังเหลืออยู่ดิจะไปซื้อทำไมแกว่า เดี๋ยวเติมเชื้อเพลิงก่อน อ่ะ ลูกชายแกก็ขยันนี่เลยชอบรถ อ่ะ สองถังได้กี่วันลูกพี่ สองถังนี้ได้ทั้งวันไหม ทำไมแม่มันเต็มก่อนลูกพี่ค่อยเติมหรือมันจะหมดบ่ ทำไมมันเต็มรถก่อนเอาไปเลยไปเลยทำไมไม่ไปเทเลยลูกพี่ พาไปดูข้างล่างด้วย อ๋อ ไปไหนเด้อเว้ยข้าดิ อืม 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 แรงอยู่ ก็หัวหัวโตโตเลย จะล้อหน้าคานหน้าแคบๆ โอ้น้ำเต็มเลยพี่น้องตรงเชนี่ มันมีแต่น้ำแบบนี้ล่ะ ใส่ให้เต็มหมดนี่เลยบ่ เนี่ยมีแต่น้ำเลย เอาไปไหนไม่รู้เลย เออ จมเลยลูกพี่เอ้ย ดันไม่ถึงแกว่า อย่าเพิ่งเทแกว่าห้ามเทยังไม่ถึง มาหน่อยพี่ เออ พี่มาถึง มาแปลงใหม่มาแถวใหม่เด้อแกว่า มา มา เหยียบหน่อย มาพี่ เหยียบหน่อยพี่ เออยาวไปพี่ยาวไปเออมันถึงที่หน่อยแกว่า มันเหนื่อยรถไถเออโอเค จากงานง่ายกลายเป็นงานหยาบเลยพี่น้องเลย ฝนตกคืนเดียว ทำเสียวทั้งทั้งวงการเลย ไม่มีทีมงานไหนวิ่งเลยพี่น้องมีทีมงานวิ่งวันทีมงานเดียววันนี้ไปไม่ได้ลูกพี่ เออ แรงๆหน่อย โซ่เตรียมพร้อมแล้วรอลาก อันนี้มันย้อนเสียงไหมพี่น้อง ว่ามันย้อนเสียงไหมนะ โอ้อยู่ข้างบนนู่น ไม่ไกลเลยงานปากบ่อ มีแต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองพอ มาตัวตัวแรง สองสี่นะ เอ็มหกหนึ่งลูกพี่เชิดคันเขียว อยู่มาตรงนี้อุ้ย ไม่กองนี้ไม่ออกแล้วลูกพี่ ให้ลูกพี่แกไปที่ไหน ให้พี่เชิดแกไปที่ไหนมา ไม่รู้ระดับไหนเด้อยังไม่ได้ถาม มาทำมาลูกพี่ ยาวเลยลูกพี่ยาวเลย ยาวเลยลูกพี่ เหยียบแรงๆหน่อยลูกพี่ มาไม่ถึงที่นะลูกพี่นะ รถค่อยแรงใช่ป่ะ เหยียบเลยลูกพี่ เออรถแรงๆให้มันถึงที่หน่อยพอ เครื่องแกใหญ่ไม่ต้องห่วงกับฟูโซ่ ไปลูกพี่หมดแล้ว นี่มันจะหนักหัวนะพี่นะ เออ ไม่หัวจะโตแท้ หัวก็ใหญ่เครื่องก็ใหญ่นะแต่กระบะเล็ก ไอ้กองนี้ทำไมไม่ปรับออกมาแล้วลูกพี่ อ่ะ
ดันไปไหนเลย
มันดันว่าไปดีมันหนักน้ำมาเนาะ เหยียบแรงๆหน่อยลูกพี่ เหยียบหน่อย เออ พอลูกพี่พอ เอาไปหุ่นบ่บ่แก่คุณเจ้ บ่ไปแก่คุณเจ้ บ่ไปใส่แก่มาสนอก
ไปอยู่แล้วมันไปบ่ได้บางอันมีแต่กี่ตุ่ม
รถหกล้อ
ไป
หกล้อไปบ่ฮอดมันบ่
ผมว่าไปบ่ฮอด ปากแต่ข้างไปต้องต้องใจฟังฟังเพิ่นก็สิไป
อืม
ก็มือเศร้าแล้วเนาะ
<laughs> ก็มันก็ตายรถไถแล้วเนี่ยนี่มันบ่
รถของไปดับดับเข้าเดียวกับนางต้อย
เออ ไป
รถไถไปเกียดแจ้งก็ไปฮอดพุ่นแล้วก็ไปบ่ฮอด
งานหยาบเลยพี่น้องมีแต่งานรถไถเลยทีนี้ไปเลย
ไถไปก็เป็นห้อยก็รถไถยังเป็นห้อยตมไปอยู่
ก็เป็นสี่แล้วนี่
แม่ ที่อยู่ที่ตมออกมา
ผมแปลงนานะพี่น้อง ผมให้หน้าให้เนี่ยให้หน้าให้นี่เป้งน้ำบ่ตกคนว่า บ่มันบ่งานบ่มันถมทีเขาเนี่ยโอ้ เออพี่รถมันแรงอยู่ดอกรถเจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดเด้อ ห้าเจ็ดศูนย์สอง คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะพี่น้องนะกับ เอ็ม ยู ห้าสองเด้อคลิปนี้ยาวแล้วสิบนาทีแล้วร้อนแดดด้วย เอาติดติดลื่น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 ลูกพี่ลื่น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  มันมีติดติดลื่นลื่นนะมันฝนตกใหม่ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันก่อนลูกพี่นะเอาเอามาดูคันนี้ก่อน ไปได้แล้วพอพอกล้องมาถึงนี่ไปได้ทันทีเลยนะ กล้องไม่มานี่ถอยไม่ถึงเลย ดินมันน่วมไปหมดเลยพี่น้องเอาไปไหนลูกพี่เดินหน้ามาหน่อย เออ ถอยไปลูกพี่ถอยไป มีสองคันก็วุ่นวายเนาะ เดี๋ยวมีหลายคันวุ่นวายกว่านี้นะขนาดมีสองคันยังวุ่นวายขนาดนี้เลย ดินตรงนู้นมันสูงเลย มาตรงนี้ แล้วคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจะบอมซีนอนทัวร์ผมรู้สึกว่าจะสุกแล้ว วันนี้วันศุกร์นะแต่ผมใกล้จะสุกแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ